สภาโหวตผ่านงบ DES ก้าวไกลเนี่ยปรากฏว่าตัดงบศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเนี่ยเสียเหี้ยนเลยนะครับ เรื่องการอภิปรายในสภาเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในวาระการอภิปรายงบประมาณ 2566 เป็นงบประมาณรายจ่ายนะครับปรากฏอีกหนึ่งอย่างที่เป็นงาน ซึ่งถูกพรรคก้าวไกลตัดคืองบ DES สภาโหวตผ่านงบ DES แต่ว่าผ่านไปแล้วยังไงนะครับก้าวไกลเนี่ยปรากฏว่าตัดงบศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเนี่ยเสียเหี้ยนเลยนะครับคือไม่รู้มันเป็นศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมหรือเป็นศูนย์ ปกป้อง คณะผู้มีอำนาจ นะครับก็เลยไปชนกับก้าวไกลเสียดทานกันทางการเมืองแน่ๆครับวันนี้ ในเนื้อหาวันนี้เนี่ยนะทางก้าวไกลก็อภิปรายการตัดงบประมาณศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมครับตัดแบบเหี้ยนเลยนะครับบอกว่าไม่เป็นกลางไร้มาตรฐานชี้เป็นแค่ตาประทับให้รัฐบาลปิดปากประชาชน นะครับในเวลา 10:30 น.เป็นการพิจารณามาตรา 16 งบประมาณกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นะกระทรวงนี้ตั้งมาใหม่แต่มีปัญหาเยอะเหลือเกินในการนะฮะมีปัญหากับฝ่ายตรงข้ามประยุทธ์เนี่ยนะครับ นะแล้วก็มีหน่วยงานในกำกับ นะใช้วงเงินอยู่ 3.73 พันล้านบาทโดยมีนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะกรรมาธิการ อภิปรายถึงงบประมาณของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยซึ่งเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้รับความน่าเชื่อถือในระดับนานาชาติเนื่องจากหลักการสำคัญขององค์กรตรวจสอบข้อเท็จจริงก็คือความเป็นกลาง ซึ่งเป็นสิ่งที่นะมันกลายเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เลยในมาตรฐานสากล นะครับคือการอยู่ภายใต้อำนาจของรัฐมันจะเป็นกลางได้ไงอยู่ภายใต้อำนาจของรัฐ นายปกรณ์วุฒิเนี่ยบอกว่านอกจากนี้ศูนย์ยังไม่มีมาตรฐานกระบวนการทำงานของศูนย์ไม่สามารถเรียกตัวเองได้ว่าเป็นกระบวนการที่พยายามจะตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงด้วยซ้ำเพราะกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงของศูนย์เนี่ยคือการสอบถามไปยังหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง โดยที่ไม่มีการตรวจสอบผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆมิติอื่นเลยทั้งความไม่เป็นกลางความไม่มีมาตรฐาน นำมาซึ่ง3ปัญหาคือ1ศูนย์ดังกล่าวมีไว้เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐบาลเพื่อดำเนินคดีปิดปากกับคนเท่านั้น2เลือกปฏิบัติว่าจะตรวจสอบเรื่องใดหรือจะเงียบเรื่องใด3คือการเผยแพร่คำโกหกของหน่วยงานราชการทั้งหมดคือการทำงานที่ไม่มีขั้นตอนเป็นมาตรฐาน สุดท้ายศูนย์ดังกล่าวทำตัวเป็นแค่ตราประทับรับรองในการทุจริตของภาครัฐเท่านั้นนี่ก้าวไกลพูดนะครับ ตนยืนยันว่าศูนย์ไม่ควรจะดำรงอยู่และไม่ควรได้รับงบที่เป็นภาษีประชาชนแม้แต่บาทเดียวจึงเป็นเหตุผลที่ขอตัดงบของศูนย์จำนวน86ล้านบาท นางสาวนภาพรเพชรจินดาสสบัญชีรายชื่อเสรีรวมไทยก็อภิปรายเรื่องนี้เหมือนกัน นะครับ นะฮะ บอกว่าก็ขอเสนอตัดงบประมาณลงของกระทรวง DES เนี่ยจริงๆขอตัดไป 50% เลยนะครับ นะ เพราะยังปล่อยให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เว็บการพนันออนไลน์รวมถึง fake news ด้วย ซึ่งงบประมาณที่กระทรวงนั้นขอมาเนี่ยนะครับ ก็มีส่วนในโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการช่วยเหลือประชาชนทางด้านคดีออนไลน์ศูนย์ช่วยเหลือปัญหาออนไลน์หรือแม้แต่กระทั่งสร้างกิจกรรมเพื่อสนับสนุนภารกิจของคณะกรรมการทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นกิจกรรมเพื่อองค์กรของท่านเองหรือเปล่าที่ขอมาเนี่ย การขยายผลหรือเพิ่มประสิทธิภาพ Smart Up Office เป็นโครงการที่ทำเพื่อหน่วยงานของตนเองมากกว่า และยังบอกต่อไปว่า นะครับ ถามว่าได้ทำอะไรเพื่อช่วยประชาชนเต็มที่แล้วหรือยังเพราะประชาชนถูกแก๊ง call center โทรมารบกวนและสูญเสียเงินจำนวนมากทางกระทรวงทำอะไรไปแล้วบ้างทั้งที่ทางกระทรวง DES ก็ควรจะเป็นหน่วยงานกลางในการรับเรื่องราวร้องเรียน และก็ควรจะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบรวมถึงกระทรวง DES ก็ไม่ตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาประชาชนด้วยกระทรวงนี้ทำตัวแบบวนไปวนมาไม่ช่วยประชาชนเข้าสู่ดิจิทัลที่แท้จริง ในสภาก็มีองครักษ์พิทักษ์นายกฉันใดในกรรมาธิการและอนุกรรมาธิการก็เกิดองครักษ์พิทักษ์งบประมาณฉันนั้นเจ้ากระทรวงไหนที่สสเฝ้าว่ามีงบประมาณของกระทรวงไหนเข้า แล้วรัฐมนตรีของตนเองเป็นเจ้ากระทรวงอยู่ก็จะมีการเข้าร่วมประชุมมากมายเพื่อต่อต้านและไม่ให้เกิดการตัดงบจนมีปัญหา ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและน่าเศร้าใจ นะครับเพราะไม่คุ้มค่ากับประชาชนนะครับ จากนั้นที่ประชุมก็ได้ลงมตินะครับมาตรา 16 งบของกระทรวง DES ด้วยคะแนนเห็นด้วย 224 เสียงไม่เห็นด้วย 106 เสียงงดออกเสียง 1 เสียงและไม่ลงคะแนนนะครับก็หมายความว่างบนั้นผ่านนั่นแหละครับแต่ก็เกิดการตัดงบออกไปบ้าง
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580